มวยงาน
ไอ้เก้ามาแล้วให้มารายงานตัวด้วยนะครับ
วันอะโวคาโดนะครับ
เก้าสี่สิบแปด เหลืออีกหนึ่งตัวยังไม่มาต่อยกับบ้างไฟแสงนะครับ
คืนนี้ก็เป็นคืนที่สองนะครับคืนที่สอง คืนนี้ก็เป็นคืนที่สองนะครับมวยงานวันอะโวคาโดอำเภอพบพระจังหวัดตากนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับบรรยากาศแฟนหมัดแฟนมวย อ่ามวยก็จะมีทั้งคาดเชือกแบบสวม อ่านวมเล็กนะครับสวมแม็ก แบบมวยวันนะครับแล้วก็ อ่าเป็นมวยไทยนะครับสามยก สามยกทุกคู่ สำหรับงานนี้นะครับก็จะมีทั้งประกวดร้องเพลงทั้ง ประกวด ผลไม้นะครับอะโวคาโดแล้วก็การแข่งขันกันกินอะโวคาโดนะครับ อะโวคาโดอะโวคาโดนะครับ
อร่อยครับอะโวคาโดปั่นขวดละสิบบาท อะไรเหรอสิ
มวยที่นี่นะครับก็จะไม่เหมือนมวยในเมืองกรุงนะครับ ซึ่งนักมวยส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็น ต่างชาติกันครับเป็นต่างชาติเป็นพม่าเมียนมากะเหรี่ยง กลุ่มชาติพันธุ์
เอ่อซ้อกางเกงมวยใส่ ใส่กางเกงนักมวย มีไหม ลืมมามาครับ ต้องไปซ่อยืมจมูกไป
อ่าตอนนี้นักมวยก็กำลังแต่งเนื้อแต่งตัวกันนะครับ อ่าก็กำลังไปแต่งเนื้อแต่งตัว ไปนวดน้ำมันนะครับสวมนวม พันมือนะครับ ไปวอร์มร่างกายกันอยู่ อ่าซึ่งสักสามทุ่มนะครับสามทุ่มโดยประมาณ ก็จะทำการ ขึ้นชกนะครับ ก็จะให้ดูบรรยากาศไปนะครับแล้วก็ฟังเสียงปีพาทย์นะสาฟังเสียงปีพาทย์กันไป สำหรับมวยที่นี่นะครับก็จะไม่เหมือนมวย
ไอ้เก้ามายังไอ้เก้า เก้าสี่สิบแปดมายังครับ ยังไม่มานะ เก้าสี่สิบแปดคู่ต่อยกับบ้างไฟแสงมาแล้ว
อ่าสำหรับมวยที่นี่นะครับก็จะมีความอ่ามันนะครับ